สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแคร์อีกแล้วนะครับนายแคร์จะมารีวิวตัวกล้องแบตเตอรี่ครับ รุ่น CGA3 ครับ ตัวนี้เลย น้ำหนักเบามากใช้แอปเป็น Vico Home นะครับ ในการดูออนไลน์ผ่านมือถือ เดี๋ยวเข้าไปดูครับในกล่องมีอะไรมั่ง ขั้นตอนแรกเลยก็เป็นคู่มือการใช้งานครับ สองครับตัวกล้องครับ ตัวเล็กกระทัดรัดแล้วก็เบาเลยครับ น้ำหนักเบามาก เหมาะกับลูกค้าที่ชอบแบบทรงสวยๆเล็กๆ น้ำหนักไม่เยอะครับ ตัวนี้แนะนำเลย ต่อไปครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ครับ สายเสียบครับเอาไว้ชาร์จแบตครับผม แล้วก็น็อตยิงกำแพงครับ แล้วก็ขาล่าล็อกครับผม เรามาหมุนขากันเลยแล้วกัน เข้าก่อนดูทรงสวย กระทัดรัดน้ำหนักเบาครับ ต่อให้ใส่ขาไปก็เบา อันนี้ติดตามมุมกำแพงครับ เราสามารถติดได้เลย หรือถ้าจะไม่ติดก็สามารถเอาไปตั้งโต๊ะปกติได้ แต่ไม่ต้องใส่ขานะครับ เพราะว่าขามันจะทำให้เอียง นี่เป็นซีลกันน้ำครับ เปิดเครื่องก็กดค้างครับผม มีไฟครับผม แล้วก็จะมีเสียงด้วยแจ้งเตือนออกมา ต่อไปมาที่แอป Vico Home นะครับ ลูกค้าท่านใดยังไม่ทำการสมัครทำการสมัครได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำการสมัครแล้วเลยครับ ต่อไปกด Add Camera Now ครับผม กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กด Next Step ครับผม แล้วกด Confirm เหมือนเดิมครับ กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กด Next Step ครับ
ในส่วนนี้เราจะเลือกการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ อันนี้ลูกค้าทำการเลือก Wi-Fi ของเราเตอร์ที่บ้านลูกค้าได้เลย จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมา ให้นำ คิว อาร์ Code ขึ้นมาที่ตัวกล้องครับ จะมีเสียงแจ้งเตือนมาของตัวกล้อง ถ้าทำการ config สำเร็จครับ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่เชื่อมต่อ Wi-Fi ถูกต้องหมดเลยครับ ในส่วนนี้ทำการตั้งชื่อครับ กล้องอย่างเช่น อันนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ
เสร็จแล้วกด next step ได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เลือกกด skip ได้เลยครับ ข้างบนมุมขวาครับ กด next ได้เลยครับ ถัดไปได้เลย ตัวนี้เท่ากับกล้องขึ้นมาแล้ว เท่ากับเราใช้งานกล้องได้ปกติเลยครับ โอเค ภาพไวเลยครับ
ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวกล้องแบตเตอรี่นะครับ ขอแนะนำเลยครับ กล้องตัวนี้ทรงสวยมากน้ำหนักเบามากเลยครับผม ในส่วนของความจุแบตนะครับ สามารถเก็บได้นานสูงสุด หก เดือนเลย แต่ถ้าลูกค้านำไปยังจุดติดตั้งที่มีการเคลื่อนไหวเยอะก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่ง เดือนครับ